The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่เบื่อเดียนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดียก็จะมาแชร์ lookbook การแต่งตัวง่ายๆสไตล์ everyday look 7 วัน 7 สไตล์ด้วยเสื้อยืดสีขาว 1 ตัวกับรองเท้าผ้าใบกันค่ะ เดียว่าสาวๆหลายคนนะคะ ต้องมีเสื้อยืดสีขาวกับรองเท้าผ้าใบเนี่ยติดตู้กันอยู่แล้วเนาะเดียก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดีย 7 สไตล์ที่เดียแต่งบ่อยๆนะคะ แล้วเดียว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเอาไปแต่งตามกันได้ง่าย ๆเลยเนาะแต่การแต่งตัวแค่เสื้อยืดกับรองเท้าผ้าใบนะคะ มันอาจจะทำให้ลุคของเรามันดูเรียบจนเกินไปค่ะ การเสริมด้วย accessory ชิ้นเล็กๆนะคะ ก็เป็นการเสริมลุคของเราได้ดีมากๆ และก็เหมาะเจาะพอดีเลยนะคะ ที่ทางแบรนด์ IMILAB นะคะ ได้ทำการส่งนาฬิกาสมาร์ทวอทเรือนนี้มาให้เดียได้ทำการลองใช้ คือเดียได้ลองใช้มาแล้ว 2 อาทิตย์นะ เดียว่ามันเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอท for women ที่รวบรวมทุกสิ่งที่ผู้หญิงต้องการไว้ในเรือนนี้แล้ว ด้วยดีไซน์ของตัวสมาร์ทวอทที่เดียว่ามันออกแบบมาให้ดูทันสมัย และยังคงความเรียบง่ายที่สามารถทำการหยิบจับใส่ง่ายแบบ everyday look ไม่ว่าจะเป็นลุคไปเที่ยวก็ได้ ลุคไปทำงานก็ได้ ลุคออกกำลังกายก็ได้ ลุคนั่งก็ได้นะอะไปเล่นตรงนู้น <laughs> โดยนาฬิกาสมาร์ทวอทเรือนนี้นะคะ เป็นนาฬิกาสำหรับผู้หญิงเรือนแรกของแบรนด์รุ่น W11 นะคะ ที่เขารองรับได้หลากหลายภาษามากๆค่ะ แต่ถ้าอยากลองรับภาษารักอะลองดูก็ได้นะอะ หวานกว่านาฬิกาก็เดียเนี่ยแหละค่ะ เข้าเรื่องสมาร์ทวอทกันดีกว่าเนาะ และตัวสมาร์ทวอทเรือนนี้นะคะ เขายังทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Glory Fit นะคะ ที่รองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเห็นว่านาฬิกาสมาร์ทวอทเรือนนี้มันดูน่ารักตะมูตะมิเนาะ แต่เดียบอกเลยนะคะว่าฟังก์ชันของน้องอ่ะคือครบมาก เดียว่านะ คุณสมบัติของน้องอ่ะครบกว่าเดียอีกนะ ตัวสมาร์ทวอทเรือนนี้นะคะ ก็มีฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนับก้าวเดิน สามารถดูระยะทางแล้วก็บอกแคลอรี่ได้ด้วยนะคะ และยังสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ ซึ่งเดียวว่ามันอ่านค่าได้ไวมากๆ สามารถทำการวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวนี้เขานิยมมากเลยนะคะไอ้เครื่องที่เราวัดค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วอ่ะอันเนี้ยก็คือมีมาในสมาร์ทวอทเลยค่ะ และยังมีโหมดกีฬาให้เราทำการเลือกถึง 9 โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดวิ่ง โหมดปั่นจักรยาน โหมดเดิน โหมดเล่นโยคะ ก็คือมาหมดนะคะเพื่อนๆ แต่เอาจริงๆไหมออกกำลังกายแค่โหมดเดียวอ่ะก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนาฬิกายังสามารถติดตามการนอนหลับ และยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนนั่งนานนะคะ โดยสามารถทำการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ น้องนะคะยังสามารถทำการเลือกรูปแบบหน้าจอของสมาร์ทวอทช์เราได้ด้วยนะ ซึ่งเขามีให้เราเลือกหลากหลายแบบมากๆค่ะ และน้องนะคะยังมีฟังก์ชันที่เราสามารถทำการอัปโหลดรูปภาพจากโทรศัพท์ของเรามาไว้ที่หน้าจอสมาร์ทวอทช์ได้นะ และทำการ custom สีต่างๆ ตามที่เราต้องการได้ค่ะ เดียไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นแบบเดียหรือเปล่า คือช่วงไหนที่เรากำลังแบบบ้าโอปป้าคนใดอยู่ เราก็จะชอบเอาโอปป้าคนนั้นมาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์เป็นกันไหมอันนี้นะคะเราก็สามารถเอาภาพโอปป้าเนี่ยมาไว้ที่หน้าจอนาฬิกาของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆก็คือเปรียบเสมือนว่ามีโอปป้าอยู่กับเราทุกเวลา นอกจากนี้นะคะน้องยังสามารถทำการเชื่อมการแจ้งเตือนเวลาโทรเข้า SMS รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ sync จากโทรศัพท์ผ่านสมาร์ทวอทช์ได้เลยค่ะ และยังสามารถกดเล่นเพลงต่างๆผ่านสมาร์ทวอทช์ได้เลยนะ ก็ยังทนน้ำทนฝุ่นด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเพื่อนๆกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ดีฝนเทลงมาแบบนี้แค่เอาตัวหลบฝนไม่ให้เปียกก็คือลำบากแล้วเนาะ นาฬิกาเรือนนี้ก็คือหายห่วงนะคะเพื่อนๆเพราะเขากันน้ำได้นะ และในกล่องของเขานะคะก็จะมีแท่นชาร์จแบบแม่เหล็กนะคะ ที่สามารถทำการชาร์จแล้วก็ทำงานได้นานติดต่อกันถึง 15 วันค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยฟังก์ชันมาครบขนาดนี้ราคาสูงแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวว่ามันเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่คุ้มค่า ราคาจับต้องได้ ดีไซน์สวยแล้วก็ฟังก์ชันครบนะ ในราคาเพียงแค่ 1,290 บาทค่ะเพื่อนๆและด้วยการดีไซน์ของตัวสมาร์ทวอทช์เรือนนี้มีความ everyday look มากๆนะคะ งั้นไม่รอช้าดีกว่านะคะ เราไปทำการ mix and match เสื้อยืดกับรองเท้าผ้าใบพร้อมกับนาฬิกา IMILAB เรือนนี้กันค่ะ ลุคแรกมาเริ่มที่ลุคง่ายๆ สบายๆกันก่อนเลยค่ะ ลุคนี้นะคะ เดียเอาเสื้อยืดสีขาวมาทำการใส่คู่กับกางเกงเอวสูงขาสั้นสีจี๊ดจ๊าดเพื่อให้ลุคของเรามันดูสดใส และการใส่เสื้อเข้าไปในกางเกง ก็จะทำให้เราดูไม่เตี้ยและดูเพรียวขึ้นด้วยค่ะ นอกจากจะใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะหาหมวกแก๊ปสักใบหนึ่งเป็นการเสริมลุคให้ดูมีอะไรมากขึ้นด้วยนะหรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่หมวกก็อาจจะทำการมัดผมแบบเกล้าสูงๆหน่อย มันก็จะทำให้ลุคของเราดูเป็นสาวซุกซนพร้อมลุยในทุกๆวันด้วยค่ะ ลุคต่อไปเป็นลุคที่เรียกได้ว่าเดียใส่บ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ เดียก็เอาเสื้อยืดสีขาวตัวเดิมมาทำการใส่คู่กับกางเกงยีนขายาว แต่ด้วยความที่เดียเป็นคนขาใหญ่เนาะเดียก็เลือกมาใส่กับกางเกงยีนทรงหลวมๆหน่อย มันก็จะช่วยอำพรางขาเราได้ดีมากๆ พร้อมกับเสริมอ c เซสซอรี่เช่นหมวกแก๊ปเหมือนเดิม ก็จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันเท่ๆได้เลยนะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ลุคของเรามันดูมีความเป็น street ขึ้น ก็สามารถปล่อยชายเสื้อไว้นอกกางเกง และสะพายกระเป๋าแนว crossbody ใบเล็กๆ และดึงสายสะพายให้สั้นหน่อย และสะพายแบบแนบตัว ก็จะทำให้ลุคของเราดู cool ขึ้นค่ะ ลุคต่อไปมาดูลุคหวานๆกันบ้างค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ เดียก็เอาเสื้อยืดสีขาวมาทำการ match กับกระโปรงตัวยาว และด้วยความที่เสื้อของเดียมันเป็นสีขาวแบบไม่มีลายเนาะเดียก็เลือกที่จะใส่เข้าไปในกระโปรง เพื่อทำให้ลุคของเรามันดูไม่โล่งจนเกินไปค่ะ และอาจจะทำการสะพายกระเป๋าเล็กๆที่ไหล่สักใบหนึ่งก็เป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆ หรือเพื่อนๆอาจจะเสริมด้วยเสื้อคลุมหรือเสื้อหนาวที่เพื่อนๆมี มาทำการพาดที่ไหล่และผูกที่บริเวณด้านหน้า ก็เป็นการเพิ่มความมีชีวิตชีวาและยังสามารถใส่ไปทำงานได้อีกด้วยนะ ส่วนอีกแบบที่อยากจะมาเสนอสำหรับลุคกระโปรงยาวแบบผู้หญิงผู้หญิง เพื่อนๆอาจจะใส่คู่กับกระโปรงพีทและเอาผ้าเช็ดหน้าที่เพื่อนๆมีมาทำการผูกที่บริเวณคอ บอกเลยว่าลุคเนี้ยเป็นลุคที่เดียว่าหวานจนระวังมดไต่เลยค่ะ ลุคที่ 4 เป็นอีกหนึ่งลุคที่เดียว่ามีความน่ารักและเข้ากับ everyday look สุดๆ นั่นก็คือลุคเสื้อยืดกับกระโปรงสั้นเอวสูง อย่างแบบแรกนะคะ เดียเอามาใส่กับกระโปรงยีน จะสียีนอ่อนหรือยีนเข้มเดียว่าเข้าได้หมดค่ะ และเพิ่มด้วยหมวกแก๊ปสักใบ ก็เป็นลุคที่ดูมีความเท่ๆและ street สุดๆ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ลุคของเราดูมีความหวานขึ้น ก็อาจจะ mix กับกระโปรงสอบเอวสูงสีสันน่ารักน่ารัก และสะพายกระเป๋าแนว crossbody ใบเล็กๆ ก็เป็นลุคที่น่ารักไม่แพ้กันค่ะ ลุคต่อไปเป็นลุคที่เดียว่ามีความเกาหลีสุดๆ ก็คือเราจะเสริมเสื้อยืดของเราด้วยเสื้อคลุมตัวใหญ่ๆ ส่วนท่อนล่างจะใส่เป็นกระโปรงหรือกางเกงก็เข้าได้หมดเลยค่ะ อย่างลุคแรกนะคะ เดียเลือกมาใส่กับกระโปรงยีน พร้อมกับเสื้อคลุมยีนตัวใหญ่ๆ มันก็จะทำให้ลุคของเราดูมีความเป็นเท่ๆ boy ๆเนาะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ลุคของเราดูมีความหวานขึ้น ก็อาจจะใส่กับเสื้อคลุมและกระโปรงสีหวานๆ ก็จะเปลี่ยนลุคของเราให้ดูน่ารักไม่แพ้กัน หรือเพื่อนๆนะคะ อาจจะทำการ mix กับเสื้อคลุมตัวใหญ่ๆ พร้อมกับกางเกงขายาว บอกเลยว่าลุคนี้เป็นลุคที่เดียใส่บ่อยมากเวลาไปต่างประเทศค่ะ <laughs> อยากไปเกาหลีจัง ลุคต่อไปเป็นลุคที่เดียว่าหลายๆคนน่าจะชอบค่ะ ซึ่งลุคนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำการ match ได้ง่ายมาก แค่จับเสื้อกล้าม เสื้อสายเดี่ยว เสื้อกั๊ก หรือเสื้อแขนกุดที่เพื่อนๆมีอยู่แล้ว มาทำการจับใส่ mix กับเสื้อสีขาวของเราได้เลย บอกเลยว่าเข้าแน่นอนค่ะ และเป็นการเสริมเสื้อยืดของเราให้ดูมีอะไรขึ้นมาทันตา ส่วนด้านล่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะใส่คู่กับอะไร เดียว่าการใส่คู่กับกระโปรงหรือกางเกงสีดำเป็นอะไรที่สามารถเข้าได้กับทุกชุดค่ะ ลุคสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งลุคที่เดียว่าสาวๆต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ เป็นการนำเดรสแขนกุดหรือเดรสสายเดี่ยวที่เรามี มาทำการจับใส่กับเสื้อยืดสีขาว บอกเลยนะคะว่าลุคนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนเดรสเซ็กซี่ของเราให้ดูมีความแฟชั่นขึ้น แถมสวยได้โดยไม่ต้องเปิดเยอะนะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจเวลาใส่สายเดี่ยว หมดปัญหานั้นแน่นอน แถมยังสามารถเปลี่ยนชุดนอนไม่ได้นอนของเราอ่ะ ให้กลายเป็นชุดไปเที่ยวได้ด้วยนะ <laughs> แต่เดียไม่มีนะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ lookbook 7 สไตล์ที่เดียเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็สำหรับลุคในวันนี้นะคะ จริงๆเพื่อนๆอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาเสื้อผ้าที่เพื่อนๆมีในตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาทำการลองจับลองใส่ลอง mix ดูนะคะ เดียว่าเสื้อยืดสีขาวเนี่ยแหละ เป็นอะไรที่ mix ง่ายที่สุดแล้วนะ แล้วก็สำหรับนาฬิกาสมาร์ทวอทเรือนนี้เดียว่าหลายๆ คนกำลังเล็งอยู่แน่นอนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเดียจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะคะ และเพื่อนๆนะคะก็ยังสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ผ่าน Facebook Fanpage IMILAB Thailand ได้เลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ทางแบรนด์ IMILAB นะคะกำลังจะออกซีรีส์ใหม่นะคะ เป็น Smart Watch สำหรับหนุ่มๆนะ ใครกำลังมองหานาฬิกาคู่กันอยู่หรือเปล่าคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเดียไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันไปยังไงเดียก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยยังไม่กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเนี่ยก็กดได้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเดียนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการแต่งตัวมากขึ้นนะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเดียไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ